สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูแหม่มอีกครั้งนะคะ สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้ในหัวข้อเรื่อง Adjective นะคะคำ adjective คืออะไร มีความหมายว่าอย่างไร แล้วมีคำประเภทใดบ้างนะคะ และนำไปใช้อย่างไร เดี๋ยวเด็กๆไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะสำหรับคำ adjective คืออะไรคะ เด็กๆทราบไหมคะ ค่ะ ในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า adjective ส่วนในภาษาไทยเราเรียกว่าคำคุณศัพท์นะคะ ซึ่งคำ adjective ก็คือคำที่ไปทำหน้าที่ขยายคำนามนะคะสำหรับคำ adjective สามารถบอกลักษณะ บอกคุณสมบัติ บอกจำนวน บอกรูปร่าง ขนาด และสีของคำนามนะคะ เพื่อทำให้คำนามนั้นมีความหมาย หรือเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปเรียนรู้ชนิดของคำ adjective กันนะคะ เด็กๆมาเรียนรู้ชนิดของคำคุณศัพท์กันนะคะ ซึ่งจะมีมากมายหลายชนิดด้วยกัน แต่วันนี้จะยกตัวอย่างเพียงบางชนิดที่เด็กๆพบเห็นบ่อยๆ เท่านั้น ให้เด็กๆได้เรียนรู้และรู้จักคำ adjective กันนะคะ ก็คือคำคุณศัพท์ที่เป็นการบ่งชี้นะคะ แล้วก็คำ adjective บอกความคิดเห็น คุณภาพคุณสมบัติคำ adjective บอกเกี่ยวกับขนาดน้ำหนักความสูงความยาวนะคะคำ adjective บอกเกี่ยวกับรูปร่างคำ adjective บอกเกี่ยวกับอายุ หรือคำ adjective บอกเกี่ยวกับสี และก็คำ adjective บอกเกี่ยวกับปริมาณหรือจำนวนนั่นเองนะคะ อันนี้คือชนิดของคำคุณศัพท์นะคะ หรือ adjective นะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูรายละเอียดของชนิดของคำคุณศัพท์ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างคำเกี่ยวกับชนิดของคำคุณศัพท์เหล่านี้ให้เด็กๆได้เห็นได้รู้จักกันนะคะคำคุณศัพท์บ่งชี้ ตัวอย่างเช่นคำว่า this that this แล้วก็ those นะคะ this that this แล้วก็ those เป็นคำคุณศัพท์ในการบ่งชี้หรือชี้เฉพาะถึงคำนาม สิ่งนี้สิ่งนั้นเหล่านี้หรือเหล่านั้นนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นคำคุณศัพท์บอกความคิดเห็นคุณภาพหรือคุณสมบัติ เช่น beautiful แปลว่าสวย Ugly น่าเกลียด Good ดี Bad ไม่ดี Rich รวย Poor จน นะคะ ต่อไปเป็นคำ adjective คำคุณศัพท์บอกปริมาณและจำนวน เช่น some แปลว่าบางส่วนหรือจำนวนหนึ่งนะคะ Much จำนวนมาก อันนี้การบอกปริมาณแบบไม่แน่นอนนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นการบอกจำนวนที่แน่นอนก็คือจำนวนนับนั่นเองนะคะ เช่น one two three four five six นะคะ คำศัพท์เกี่ยวกับจำนวนก็คือเป็นคำ adjective นะคะ ต่อไปเป็นคำคุณศัพท์เกี่ยวกับการบอกขนาดน้ำหนักความสูงหรือความยาว เช่น big ใหญ่ small เล็ก heavy หนัก light เบา tall สูง short เตี้ยนะคะ ต่อไปเป็นคำคุณศัพท์บอกเกี่ยวกับรูปร่างนะคะ เช่นคำว่า circle วงกลม square รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส rectangle สี่เหลี่ยมผืนผ้า triangle สามเหลี่ยมนะคะ ต่อไปเป็นคำคุณศัพท์บอกเกี่ยวกับอายุ เช่นคำว่า old แปลว่าแก่ หรือเก่า new ใหม่ young แปลว่าหนุ่มหรือสาวนะคะ ต่อไปคำคุณศัพท์บอกเกี่ยวกับสี เช่น red สีแดง yellow สีเหลือง pink สีชมพู green สีเขียว black สีดำ white สีขาว เพราะฉะนั้นคำคุณศัพท์เกี่ยวกับสีก็คือเป็นคำ adjective นะคะ ต่อไปเด็กๆมาเรียนรู้คำคุณศัพท์หรือ adjective ที่มีความหมายตรงกันข้ามกันนะคะ ไปดูตัวอย่างแรกเลยค่ะ adjective ที่บอกเกี่ยวกับคำตรงกันข้าม ดูภาพแรกค่ะ ภาพนี้ช้าง เด็กๆคิดว่าช้างจะมีรูปร่างขนาดเป็นยังไงคะ ใหญ่นั่นเอง เราจะพูดว่า big big แปลว่า ใหญ่ เพราะฉะนั้นคำ adjective ที่ตรงกันข้ามกับคำว่า big มีความหมายตรงกันข้ามกันก็คือคำว่า small small แปลว่า เล็กนะคะ ภาพต่อไปค่ะ ภาพนี้ผู้ชายมีรูปร่างอ้วนนะคะ เราจะออกเสียงว่า fat fat แปลว่า อ้วน คำ adjective ตรงกันข้ามก็คือคำว่า Thin thin แปลว่า ผอมนะคะคำ adjective คำนี้ แข็งแรง เราจะพูดคำว่า strong strong แปลว่า แข็งแรง ตรงกันข้ามกับคำว่า weak แปลว่า อ่อนแอ นะคะ ภาพนี้นะคะคำว่า short short แปลว่าอะไรคะ เตี้ย เพราะฉะนั้นคำที่มีความหมายตรงกันข้ามคือคำ adjective คำว่า tall tall แปลว่า สูง นะคะ ต่อไปค่ะ ผู้ชายคนนี้ถือถุงเงินจำนวนมากแสดงว่า ผู้ชายคนนี้ rich rich แปลว่า รวยนั่นเองค่ะ จะมีความหมายตรงกันข้ามกับคำว่า poor poor แปลว่า จน นะคะ รถคันนี้มีสภาพเก่ามาก เราเรียกว่า old old แปลว่า เก่า เก่าตรงข้ามกับคำว่าอะไรคะเด็กๆ new new แปลว่า ใหม่ นะคะ ภาพนี้ผู้หญิงคนนี้ทานไอศครีมมีรสหวานนะคะ ออกเสียงว่า sweet sweet แปลว่า หวานค่ะ ซึ่งมีความหมายตรงกันข้ามกับผู้ชายคนนี้ทานมะนาวมีรสเปรี้ยว เราออกเสียงว่า sour sour แปลว่า เปรี้ยวนะคะ ต่อไปเป็นภาพกระต่ายค่ะ กระต่ายจะวิ่งเร็วนะคะคำว่าเร็วออกเสียงว่า fast fast แปลว่า เร็วค่ะ มีความหมายตรงกันข้ามกับคำว่า ช้านั่นเอง ซึ่งเต่าจะเดินช้า คำว่าช้าจะออกเสียงว่า slow slow แปลว่า ช้านะคะ นี่คือคำ adjective ที่มีความหมายตรงกันข้ามกันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปเรียนรู้เพิ่มเติมอีกนะคะ การใช้คำ adjective ในประโยคนะคะ เราจะมีตำแหน่งของคำคุณศัพท์ adjective ดังต่อไปนี้นะคะ ตำแหน่งแรกเลยค่ะ เราจะวางไว้หน้าคำนามที่ต้องการขยายนะคะ รูปแบบก็คือเราจะใช้คำ adjective ก็คือคำคุณศัพท์ วางไว้หน้า noun หรือคำนามนั่นเองค่ะ รูปแบบที่ 2 นะคะ เราจะวางคำ adjective ไว้หลัง verb to be นะคะ รูปแบบมีดังนี้นะคะ คือนำ verb to be ไว้ด้านหน้าก็คือ is, am, are นะคะ ตามด้วยคำ adjective ก็คือคำคุณศัพท์ตามหลัง verb to be นั่นเอง เด็กๆมาดูตัวอย่างของประโยคการใช้คำ adjective วางไว้หน้าคำนามกันนะคะ เด็กๆดูประโยคแรกเลยค่ะ ประโยคนี้ออกเสียงว่า Jenny is a beautiful girl. Jenny is a beautiful girl นะคะ แปลว่าเจนนี่เป็นเด็กผู้หญิงที่สวยนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า beautiful ก็คือเป็นคำ adjective ก็คือคำคุณศัพท์นั่นเอง ส่วนคำว่า girl เป็นคำนามนะคะ ซึ่งคำ adjective วางไว้หน้าคำนามหมายถึงว่าเป็นการขยายความหมายของ girl ให้มีความหมายชัดเจนขึ้นนั่นเองก็คือเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่สวยนั่นเองนะคะ ต่อไปภาพนี้ค่ะ ประโยคก็คือ He is a fat man. He is a fat man หมายถึงว่าผู้ชายคนนี้มีรูปร่างอ้วนนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า fat เป็นคำ adjective ก็คือคำคุณศัพท์ ส่วนคำว่า man เป็นคำ noun ก็คือคำนามนั่นเอง fat อยู่หน้า noun เป็นการขยายคำนาม หมายถึงว่าผู้ชายคนนี้มีรูปร่างอ้วนนั่นเองนะคะ ไปดูตัวอย่างต่อไปค่ะ ภาพนี้ออกเสียงว่า That is a big elephant. ภาพนี้ออกเสียงว่า That is a big elephant แปลว่า นั่นคือช้างตัวใหญ่ เพราะฉะนั้น big เป็นคำ adjective ก็คือคำคุณศัพท์ ส่วนคำว่า elephant เป็นคำนามนะคะ big อยู่หน้าคำนาม เป็นการขยายคำนามนั่นเอง แปลว่าช้างตัวใหญ่นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ การวาง adjective หน้าคำนาม ประโยคนี้ออกเสียงว่า This is a new car. This is a new car แปลว่านี่คือรถคันใหม่ คำว่า new เป็นคำ adjective ก็คือคำคุณศัพท์ ส่วนคำว่า car เป็นคำนามนะคะ เราวาง adjective หน้าคำนามเป็นการขยายคำนามนั่นเอง แปลว่ารถคันใหม่นะคะ นี่คือรูปแบบการวาง adjective วางไว้หน้าคำนามนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างการใช้ adjective อยู่หลัง verb to be นะคะ ภาพนี้ประโยคค่ะ Jane is tall. Jane is tall. หมายถึงเจนมีรูปร่างสูงนะคะ Is เป็น verb to be ส่วนคำว่า tall เป็น adjective นะคะ เราจะใช้ adjective อยู่หลัง verb to be นะคะ ต่อไปภาพต่อไปค่ะ ภาพนี้ Mike is strong. Mike is strong.
หมายถึงไม่แข็งแรงนะคะ Is เป็น verb to be ส่วนคำว่า strong เป็น adjective เป็นคำคุณศัพท์ วางไว้หลัง verb to be เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปตัวอย่างต่อไปค่ะ ภาพนี้ The turtle is slow. The turtle is slow หมายถึงว่าเต่าช้าก็คือเดินช้านั่นเอง เพราะฉะนั้น is คือ verb to be ส่วนคำว่า slow เป็นคำ adjective นะคะ เราวาง adjective หลัง verb to be นะคะ ประโยคต่อไปนะคะ ภาพนี้ออกเสียงว่า The cat is small. The cat is small แปลว่า แมวตัวเล็กนะคะ Is เป็น verb to be นะคะ ส่วนคำว่า small เป็น adjective คือคำคุณศัพท์ เราจะวางคำคุณศัพท์หรือ adjective หลัง verb to be อันนี้คือรูปแบบนะคะของคำ adjective ที่ตามหลัง verb to be นั่นเองนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดนี้จะอยู่ในหนังสือ English Exercise หน้าที่ 18 ถึง 19 ซึ่งเป็นการบ้านนะคะ แต่ถ้านักเรียนไม่มีหนังสือ English Exercise นักเรียนสามารถไปดาวน์โหลดใบกิจกรรมรหัส 203 ออกมาทำได้นะคะ แบบฝึกหัดนี้คือแบบฝึกหัดที่ 3 ค่ะ จะให้นักเรียนจับคู่คำคุณศัพท์หรือ adjective ที่มีความหมายตรงกันข้ามกับคำที่กำหนดให้นะคะ แล้วหาความหมายของคำ adjective แต่ละคำด้วยนะคะ โดยจะมีคำคุณศัพท์ให้เด็กๆเลือกด้วยนะคะ ส่วนแรกที่เด็กๆดูคำ adjective ที่ช่องนี้จะมีการกำหนดมาให้ก่อนแล้ว ต่อไปช่องต่อไปเด็กๆจะต้องใส่คำว่า meaning ก็คือความหมายของคำ adjective ที่อยู่ด้านหน้านั่นเองนะคะ แล้วช่องต่อไปเด็กๆจะต้องไปหาคำ adjective ที่มีความหมายตรงกันข้ามกับคำที่กำหนดมาให้ด้านหน้า พร้อมกับเขียนความหมายของคำ adjective ที่เด็กๆเขียนลงไปด้วยนะคะ เอามาเริ่มทำข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ข้อที่ 1 กำหนดคำว่า small small เด็กๆคิดว่า small แปลว่าอะไรคะ meaning ก็คือเด็กๆต้องใส่ความหมายของคำว่า small ลงไปค่ะ small แปลว่า แปลว่าเล็กนะคะ แล้วเด็กๆไปหาคำ adjective ที่ตรงกันข้ามกับคำว่า small คือคำว่าอะไรดีคะเด็กๆ ค่ะ small ตรงข้ามกับคำว่า big big b I G big แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าใหญ่นั่นเอง ซึ่งเด็กๆเลือกมาจากในตารางได้นะคะ B I G big แปลว่าใหญ่นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 คำที่ 2 ออกเสียงว่า short แปลว่าอะไรคะ ความหมายของคำว่า short แปลว่าอะไรดีคะเด็กๆ แปลว่า เตี้ยนะคะ เตี้ยตรงข้ามกับ สูงใช่ไหมคะ สูงไปดูคำในตารางมีไหมคะ คำไหนแปลว่าสูงคะ เด็กๆสามารถคำไหนเติมมาแล้วตัดทิ้งลงไปได้นะคะ ขีดเหมือนคำว่า fat นะคะคำว่า short แปลว่าเตี้ย ตรงกันข้ามกับคำว่า tall นะคะ tall แปลว่าสูง ซึ่งมีคำว่า tall ในตารางนะคะ เด็กๆ ถ้าเลือกลงมาเติมแล้วสามารถขีดคำนั้นออกไปได้เลยนะคะ tall แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าสูงนั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่ 3 ข้อที่ 3 ค่ะ G O O D ออกเสียงว่า good good แปลว่าอะไรคะเด็กๆ good แปลว่า ดีนะคะ ดีตรงข้ามกับไม่ดี เพราะฉะนั้นไปหาคำที่อยู่ในช่องนี้คำไหนดีคะ good ตรงข้ามกับอะไรดีคะ ก็คือตรงข้ามกับคำว่า bad นั่นเอง เราก็จะเลือกคำว่า bad ลงมาเติมนะคะ bad แปลว่าอะไรคะ แย่หรือแปลว่าไม่ดีนะคะ ต่อไปคำที่ 4 ค่ะ beautiful beautiful แปลว่าอะไรคะเด็กๆ ผ่านมาแล้ว ใครจำได้บ้างคะ beautiful แปลว่า สวยค่ะ สวยตรงข้ามกับ น่าเกลียดใช่ไหมคะ หาคำว่าน่าเกลียดคำไหนดีคะ คำนี้เลยนะคะ U G L Y ugly ugly แปลว่า น่าเกลียดนะคะ ต่อไปคำที่ 5 ค่ะ คำนี้ออกเสียงว่า heavy heavy เคยผ่านมาแล้ว แปลว่าอะไรดีคะเด็กๆ แปลว่าหนักนะคะ หนักตรงข้ามกับคำว่าอะไรดีคะ นี่เลยคำว่า light L I G H T light แปลว่าอะไรคะเด็กๆ เบานั่นเองนะคะ เด็กๆได้ทำผ่านไปแล้ว 5 ข้อนะคะ เป็นการบ้าน เหลือข้อที่ 6 ถึงข้อ 12 นะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปทำต่อนะคะ ให้เสร็จเลยนะคะ ซึ่งเป็นการบ้านที่ไม่ยากเลย เด็กๆสามารถมาเลือกคำ adjective ในตารางได้นะคะ เด็กๆตั้งใจทำนะคะ แล้วให้สังเกตคำหรือศึกษาเพิ่มเติมจะได้ทำการบ้านได้ถูกต้องมากขึ้นนะคะ คุณครูจะสรุปให้เด็กๆฟังอีกครั้งนะคะ Adjective หรือคำคุณศัพท์ ก็คือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำนามนั่นเอง ที่สามารถบอกลักษณะ คุณสมบัติจำนวน รูปร่างขนาดหรือสีเป็นต้นนะคะ เพื่อทำให้คำนามนั้นมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะคำ adjective ก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะ เช่น big ใหญ่ small เล็ก tall สูง short เตี้ยหรือสั้นนั่นเองนะคะ good ดี bad แย่หรือไม่ดีนะคะ new ใหม่ old เก่า heavy หนัก light เบา fast เร็ว slow ช้านะคะ นี่คือตัวอย่างของคำ adjective นะคะสำหรับตำแหน่งของ adjective ในประโยคค่ะ ตำแหน่งที่ 1 เราจะวางไว้หน้าคำนามที่ต้องการขยายนะคะ รูปแบบก็คือเราจะใช้ adjective วางไว้หน้าคำนามก็คือตามด้วยคำนามนะคะ รูปแบบที่ 2 เราจะวางไว้หลัง verb to be นะคะ เราจะใช้ verb to be คือ is am are วางไว้ด้านหน้า แล้วค่อยตามด้วย adjective นะคะ ตัวอย่างของประโยคค่ะ ประโยคแรกก็คือ Jenny is a beautiful girl แปลว่าเจนนี่เป็นเด็กผู้หญิงที่สวยนั่นเองนะคะ เราจะวาง beautiful วาง adjective วางไว้หน้าคำนามนะคะ รูปแบบที่ 2 ก็คือ The elephant is big. The elephant is big. แปลว่าช้างตัวใหญ่ เราจะวาง adjective วางไว้หลัง verb to be นะคะ เด็กๆกลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้เรียนรู้การใช้คำ adjective ได้ถูกต้องนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้กันแล้วนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือ English Exercise หน้าที่ 18 ถึง 19 แบบฝึกหัดที่ 3 นะคะ เด็กๆสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้จากใบความรู้ หรือในหนังสือ English Exercise หน้าที่ 14 ถึง 17 ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแหม่มก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ วันนี้ bye bye นะคะเด็กๆ